คุณโอคาซากิ คุณโอคาซากิ
อ๋อเออ อะไรเหรอฟุรุคาวะ
วันนี้คุณโอคาซากิดูแปลกๆตั้งแต่เช้าแล้วนะ
กลับไปเป็นคนประหลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย ฮ่า
ก็มีเธอคนเดียวเนี่ยที่หาว่าฉันประหลาด
คือเรื่องอาจารย์อิบุกินะคะ เมื่อคืนอาจารย์แกโทรมาบอกว่าจะจัดงานแต่งงานในวันอาทิตย์นี้นะคะ
เอองั้นเหรอ แปลว่าโคมุระขออนุญาตจากผอ.ได้แล้วสินะ
ในที่สุดวันที่ฟูจังเฝ้ารอคอยก็จะมาถึงแล้วนะ
ค่ะ
透き通る夢を見ていた。柔らかい永遠、風のようなかすかな声が高い空から僕を呼んでいる。このまま飛び立てばどこにだって行ける。
Clannad.
重ねた手と手の中に小さな未来が見えたら、光の中揺らめいた言葉も思いも全部遥かな君まで残さず伝えてきっと。
กรุณารับนี่ไว้ด้วยค่ะ อ๋อ โอ้ย เออ คือว่ากรุณารับนี่ไว้ด้วยนะคะ
รู้สึกเหมือนคนที่ไม่ยอมรับไปจะมีมากขึ้นนะคะ แล้วแถมยังไม่ใช่แค่ไม่รับเฉยๆ แต่ยังเหมือนไม่สนใจฟูจังเลย
และไม่ใช่แค่นั้นนะ เด็กคนนั้นน่ะกำลังจะถูกลืม
คิดไปเองละมั้ง
วันนี้ไม่ได้อยู่กับซุโนฮาร่าเหรอ
หมอนั่นอยู่ในช่วงป่วยการเมืองน่ะ
คุณโทโมโยะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
อ๋อ นี่เธอคือ
ฟุรุคาวะนางอิสะค่ะ ที่เจอกันในงานวันสถาปนาไงคะ ตอนที่เอาไม้แกะสลักของฟูจังไปให้น่ะ
ไม้แกะสลักเหรอ
ไอ้นี่ไงเล่าไอ้เนี่ย
หืม
คุณโทโมโยะ
อ๋อ นึกออกแล้วล่ะ จริงด้วยนะ เด็กคนนี้เคยให้ฉันมานี่นา รับของขวัญมาแล้วก็ดันลืมซะแบบเนี้ย ฉันเนี่ยเสียมารยาทจัง แต่ว่ามันแปลกๆนะ ทำไมถึงลืมไปได้ล่ะ
คุณโอคาซากิ ตอนที่แปดสายลมที่เลือนหายในยามเย็น
วันนี้เหลือกลับเพียบเลยละ
อย่าคิดมากนะมันก็ต้องมีกันมั่งละ
นั่นสิจ๊ะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาชดเชยของวันนี้นะ
ไอ้แบบนี้อีกแล้ว
โอ๊ย
อืมวันนี้รู้ตัวเร็วกว่าทุกทีเนอะ
เมื่อกี้ร่างกายมันร้องเตือนค่ะ หนีแล้วเข้าอันตรายใกล้เข้ามา
อืมอืม คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ได้คิดไปเองนะคะ ก็คุณโอคาซากิชอบแกล้งฟูจังตลอดเลยนี่
อ๋อ
พาไปอยู่ที่อื่นมั่งล่ะ ให้เขาข้อหัวคุณซุโนฮาระมั่งล่ะ
อ๋อ เป็นฝีมือคุณโอคาซากิจริงๆด้วยนิดนิดแย่ที่สุดเลยค่ะ
อะไรล่ะเนี่ยไอ้นิดๆแย่ของเธอ
ถ้าพูดว่าแย่ที่สุดคุณโอคาซากิก็จะเจ็บใจฉันเลยคิดคำใหม่เพื่อคุณโอคาซากิค่ะ ทีเนี้ยถึงโดนด่าก็จะรู้สึกน่ารักค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ถ้าไม่เปลี่ยนคำว่าแย่ที่สุดมันก็ไม่ต่างกันหรอก
คำนั้นนะเปลี่ยนไม่ได้เด็ดขาดค่ะถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนิดๆค่ะ
ถ้างั้นเปลี่ยนนิดๆเป็นฉันนี่
ฉันนี่แย่ที่สุดเลยค่ะ โอ๊ยมันก็กลายเป็นฟูก่อแย่นะสิคะ
ไม่หลงกลฮะ
<laughs> ทั้งสองคนสนิทกันจริงๆด้วย
นี่มิซุย
อ๋อพวกคุณนี่เอง ขอโทษนะคะฉันลืมชื่อไปหมดแล้วเนี่ย
ลืมชื่อไปแล้วเหรอ ฟูโกะก็ให้ไอ้นั่นเธอไปไม่ใช่เหรอ นี่ไง
ไอ้นี่เหรอคะ คุณมิซุอิก็รับมันไปแล้วนี่คะแถมยังบอกว่าจะไปอวยพรงานแต่งงานของพี่สาวฟูจังด้วยนะ ขอโทษนะคะเรื่องนั้นฉันจำไม่ได้จริงๆค่ะ
ฟูโกะไงเล่าฟูโกะนี่ไงก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเนี่ย
คุณคนนี้เหรอคะ
ไม่ใช่สักหน่อย ยังมีคนอยู่นี่ไงเล่า
ไม่เห็นมีใครเลยนี่คะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ฉันขอตัวก่อนนะคะ เออฟูจัง
ฮะฟูโกะ
คุณโอคาซากิแบบนี้มัน
เย็นนั่นน่ะเริ่มจะถูกลืมซะแล้ว
เอ๊ะ
คงเป็นเพราะอาการทรุดหนักลง ทุกคน เลยเริ่มลืมเรื่องของฟุโกะ ตัวตนของฟุโกะก็อาจจะหายไปด้วย
ไม่จริง
นี่ฟุโกะอย่าไปคิดมากเลย ยายแว่นมิซุอิแค่พูดล้อเล่นเท่านั้นละ หรือไม่ก็เข้าใจผิดอะไรสักอย่าง
เออฉันก็คิดแบบนั้นนะ พวกโมหกคงจะเครียดสอบเอ็นน่ะ
อย่าห่วงไปเลยนะอย่างนั้นก็มีฉันกับฟุรุคาวะนะพรุ่งนี้ก็มีซุโนฮาร่ามาร่วมก๊วนอีกคน แถมเธอยังมีหน่วยองครักษ์ด้วยนี่นา อย่าไปยอมกับเรื่องแค่นี้สิร่าเริงเข้าไว้
ค่ะ ฟูโกะจะพยายาม
อืมฝีมือเรานี่ชักจะเจ๋งขึ้นเรื่อยๆแล้วสินะ
ขนมปังปลาดาวก็ขายดีมากเลยจ้าอย่างกับมีแฟนประจำเลย
พูดจริงเหรอครับ
อย่างน้อยๆก็มีฟูโกะเป็นแฟนแล้วค่ะ
ดีใจจัง <laughs> ถ้างั้นฉันจะทำขนมปังปลาดาวสูตรพิเศษให้ฟูโกะจังนะ
ว้าว จริงเหรอคะ ฟูโกะดีใจจังเลย
นี่ นากิสะวันนี้ดูเงียบๆไปเนอะ
ค่ะ มัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาแกะสลักนะคะ
ขอโทษค่ะ
อ๋อ
ขอโทษค่ะ
ลูกค้ามานะคะ
อย่าเพิ่งชวนคุยสิฉันกำลังแกะสลักส่วนยากสุดอยู่นะ
อ๋อ
พนักงานไม่อยู่เหรอคะ
เดี๋ยวสิใจคอจะไม่ขายของหรือไง
ช่างเถอะน่าทำไมไม่อยู่แล้วกัน
อ๋อ
คุณอากิโอ ถ้าส่งเสียงดังกันแบบเนี้ยเขาก็รู้หมดสิคะว่ามีคนอยู่
ฮะ
พลาดซะแล้ว
ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นละมั้ง
คืออย่างแกนะรูดซิปปากไปเลย ย่า
โอ้ยแย่แล้วกล่องพยาบาลกล่องพยาบาล
เสน่ห์ฉันมาได้แค่นี้แหละ
ทำใจดีๆไว้นะคะคุณอากิโอ
เออคือว่าหนูไปเฝ้าร้านให้เองนะคะ
โอ้ ขอฝากที่เหลือด้วยนะลูกสาวพ่อ
ขอบพระคุณที่มาอุดหนุนค่ะ
อาจารย์
เหรอ
ก็เบาๆหน่อยส
ครอบครัวของเธอก็ยังเหมือนเดิม
ิ
ค่อยโล่งอกหน่อย หืม ฟุรุคาวะ
ฉันเข้าใจค่ะต้องขอโทษด้วยแต่มันกลั้นไม่ไหวจริงๆ จากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อนะ ทุกคนค่อยๆลืมเรื่องของฟูจังใช่ไหมคะ แล้วสักวันหนึ่งทั้งฉันทั้งคุณโอคาซากิ ก็
ไม่มีทางเป็นแบบนั้นไปได้หรอกนะ อีกนิดก็ถึงพิธีแต่งงานแล้ว พวกเราต้องคอยเป็นกำลังใจให้ฟูโกะนะ ใช่แล้ว จนกว่าฝันนี้จะสิ้นสุด โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 ไม่ทันเร็วเร็ว
เดี๋ยวค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้โห
เดี๋ยวนะ หยุดนะ
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คราวนี้เรื่องอะไรอีกล่ะครับเนี่ย
เฮ้ย เจ้าพวกนั้นดันเรื่องมากเรื่องอาหารเลยต้องโดนสั่งสอนซะมั่ง ไม่ใช่เด็กประถมกันแล้วนะ
ก็เพราะว่าคุณมิซาเอะยังอ่อนข้อเกินไป
หืม
ถ้าใครไม่ยอมกินก็ต้องโดนสุดยอดท่าไม้ตายทำแบบนี้เดี๋ยวคนนั้นก็หงอไปเองล่ะครับ
เฮ้ยต้องเล่นไม้แข็งสินะ
อ๋อ จริงด้วยคุณมิซาเอะ นี่ครับ
หืม ไอ้นี่มันอะไรเหรอ
คุณอิบุกิโคโกะที่เคยเป็นอาจารย์เขากำลังจะแต่งงาน นั่นถือเป็นบัตรเชิญครับ
อืม
นี่นายหายหัวไปไหนมาตั้งสองวันฟูโกะเขารอนายอยู่นะ
ฟูโกะจังนั่นเหรอ ที่โดดเรียนไปก็ไปสืบมาเนี่ยแหละ เรื่องเกี่ยวกับอิบุกิฟูโกะนะ
อ๋อ <laughs> ทำไมต้องไปสืบล่ะ
คนที่จะแต่งงานวันอาทิตย์นี้ชื่ออิบุกิใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นฟูโกะจังก็ต้องนามสกุลอิบุกิแน่ๆ อิโซไกฟูโกะน่ะเป็นชื่อปลอมแล้วสิ แต่ว่าอิบุกิฟูโกะยังอยู่ที่โรงพยาบาลถ้าอย่างนั้นเด็กที่อยู่กับพวกเราน่ะเป็นใครกันน่ะ อิบุกิฟูโกะตัวปลอมหรือไง ถ้าเป็นตัวปลอมก็ว่าไปอย่าง แต่มันไม่ใช่ใช่ไหมะ ถ้าอย่างนั้นฟูโกะจังก็ โอคาซากิ
ฮะ
ฉันขอไปดูให้แน่ใจได้ไหม
ดูอะไร
ฉันจะไปที่โรงพยาบาลในเมืองข้างๆแล้วดูหน้าอิบุกิฟูโกะให้มันรู้เรื่องกันไปสักที
เจ้าบ้าห้ามเด็ดขาดนะ
ทำไมกันล่ะ
อ๋อ ถ้าไปเจอฟูโกะที่อยู่ในโรงพยาบาลคงจะลืมฟูโกะทางนี้ไปอีกคนแน่ๆ
โอคาซากิ นายรู้อะไรบางอย่างใช่ไหมเกี่ยวกับฟูโกะจังน่ะ
เออ
ถ้าไม่อยากจะเล่าฉันก็จะไม่ถาม แต่ถ้าฉันไม่ไปดูต้องคาใจไปจนตายแน่
คือว่าปลดล็อกไปด้วยค่ะ อ่า อ่านี่ค่ะ เฮ้ย
หมอนั่นเคยอยู่ในกลุ่มองครักษ์แท้ๆ
วันนี้มีคนเดินผ่านไปเฉยๆเยอะกว่าเมื่อวานอีก
อรุณสวัสดิ์นางิสะจัง
เออ
แล้วก็โอคาซากิตัวแถม
อรุณสวัสดิ์กับผีสินี่มันพักเที่ยงแล้วนะ
คุณซุโนฮาระเพิ่งจะมาถึงเหรอคะ
มันเกิดเรื่องประหลาดขึ้นนะสิ รู้สึกคล้ายๆความจำเสื่อมอย่างนั้นแหละ เมื่อกี้รู้ตัวอีกทีก็กำลังเดินออกจากโรงพยาบาลในมือข้างๆซะงั้นน่ะจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าฉันเข้าไปที่นั่นทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปโรงพยาบาลด้วยนะคงจะละเมอแล้วเดินไปละมั้งเนี่ย
ชิโนฮาระเจ้าปลาดาวของฟุโกะหรือเปล่า
ฟุโกะ
นายเองยังไม่เคยได้เลยนี่นะ
ช่วยรับสิ่งนี้ไว้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเถอะโยเฮ
เย้ย อ๋อเขียว
เฮ้ยวันนี้มาสายอีกแล้วนะ
เหงอ
ถ้าชั่วโมงเรียนของนายไม่พอแต่ฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
และแล้วทำไมเธอต้องมาห่วงเรื่องชั่วโมงเรียนฉันด้วยล่ะ
ก็ถ้านายโดดเรียนน้องสาวฉันที่เป็นหัวหน้าห้องก็จะต้องโดนอาจารย์เรียกไปเตือนด้วยนะสิ
ฟูจัง
หืมนั่นอะไรอ่ะ
ไม้แกะสลักรูปดาวเหรอคะ
พวกนายจะถือของแบบนี้ไปทำเอออุ๊ย
โอ้ พี่คะนึกอะไรออกบ้างไหม
อุ๊ยฉันเองก็เหมือนจะนึกอะไรออกลางๆนะ
ฟูจังไงคะคนที่เราเคยนั่งเรียนด้วยกันไงล่ะ
มองไม่เห็นกันหรือไง นี่ไงก็ยืนอยู่ตรงนี้ไงเล่า
อืมอืมอืม
นี่ไง ที่บ้านพวกเธอต้องมีของแบบนี้อยู่แน่ๆช่วยไปหาให้เจอแล้วนึกให้ออกทีเถอะ
อืมไม่ไหวอ่ะนึกอะไรก็ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ยมันหงุดหงิดที่สุดเลยอ่ะ
พี่คะใจเย็นๆก่อน
ฟูจัง
มันจะเริ่มเลือนหายจากคนที่เกี่ยวข้องน้อยที่สุดก่อน สักวันหนึ่งเราก็คง
ฉันน่ะ ไม่อยากจะลืมมันเลยค่ะ ถ้าลืมเรื่องของฟูจังไปเราก็จะไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป ทั้งที่เคยเล่นกันที่โรงเรียนทั้งที่เคยกินข้าวด้วยกันแท้ๆถ้าต้องลืมทั้งหมดมันน่าเศร้ามากนะคะ
ก็เธอน่ะคอยอยู่ข้างๆฟูโกะ นึกถึงฟูโกะมากกว่าใครนี่นะ ถึงฉันจะลืมเขาไปแต่เธอไม่มีทางลืมไปได้หรอก
อย่างนั้นเหรอคะ
คือว่าช่วยรับด้วยค่ะ อ๋อ เออนี่ค่ะช่วยรับไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันนะ ไปเถอะ
นี่ค่ะรับไปด้วยค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลรับไปด้วยนะคะ
โย่ว่าไงทั้งคู่ ไปกินข้าวกันหน่อยมา
นายไปคนเดียวเถอะพวกฉันกำลังยุ่งอยู่
หืม นางอิสะจังอยู่กับหมอนี่สองต่อสองคงจะเบื่อละสิเราไปคุยภาษารักกันที่โรงอาหารกันเถอะนะ
เออเออเออคือคือว่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ เช่ ไปกินรังแตมาจากไหนเนี่ย นี่ฟุโกะจังก็ช่วยพูดอะไรหน่อยสิ
ฮะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันพูดอะไรออกไปอ่ะ
พูดชื่อคนไงล่ะพูดชื่อเด็กผู้หญิงออกมาไงล่ะ
เออเออ
คุณซุโนฮาระช่วยนึกให้ออกด้วยเถอะค่ะ
อืมเออเออเออไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
นึกอะไรไม่ออกเลย แต่ว่ามันเหมือนกับมีความรู้สึกหลงเหลืออยู่ เหมือนเคยมีคนแบบนั้นอยู่
คือว่านี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ฮะ ทำไมฉันถึงถือไอ้นี่อยู่ล่ะเนี่ย ไอ้นี่มันอะไรอะ ดาวเหรอหรือว่าดาวกระจาย ไม่เข้าใจเลย โอคาซากิ นางิสะจัง ช่วยฟังฉันทีนะ ฉันน่ะนะ ไม่เคยนึกเกลียดเขาสักนิด มันรู้สึกแบบนั้นแหละ
ฟูจังไงล่ะคะคุณซุโนฮาระฟูโกะจังค่ะ
ฟูโกะเหรอ
พอแล้วล่ะแค่นี้ก็พอแล้ว ขอบใจมากนะซุโนฮาระ
เป็นคนที่อ่อนโยนจริงๆ
มันแค่บ้าเท่านั้นแหละ ตอนที่ยังเห็นฟูโกะอยู่ ไม่เห็นจะเคยทำดีด้วยเลย
เขาจะต้องมาแน่ๆค่ะ ต้องมาในงานแต่งงานของอาจารย์อิบุกิ
นี่เธอคิดจะใส่ชุดนั้นไปงานแต่งเหรอ
ถ้ากลับไปที่บ้านมันก็มีชุดอื่นค่ะ
แต่เธอคงกลับไปเอาไม่ได้ละสินะ
แต่จัดงานที่โรงเรียนนี่คะใส่ชุดนักเรียนก็ดูไม่น่าเกลียดหรอก
ไอ้นั่นมันก็จริงนะ งั้นไปหาเครื่องประดับเพิ่มหน่อยมา
ฟูโกะไม่มีเงินแล้วค่ะ
ถ้าไม่แพงมากฉันซื้อให้ก็ได้ วันเกิดเธอเมื่อไหร่
เดือนกรกฎาค่ะ
จะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดก็คงจะเร็วไปสินะ
งั้นเนื่องในวันที่เธอสาบานว่าจะไม่พูดว่าแย่ที่สุด
จะพูดอีกเรื่อยๆค่ะ
งั้นวันที่เธอตัดสัมพันธ์กับปลาดาว
จะผูกมิตรไปจนวันตายเลยค่ะ
ไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ค่ะ แค่ความรู้สึกที่เราอยากให้ของขวัญฟูจังนั่นก็พอแล้วล่ะค่ะ
นั่นสินะ <laughs> ไม่เข้าเลยสักนิด
คุณโอคาซากิ
เสียมารยาทเกินคำบรรยายค่ะ
โอ้ แบบนี้ค่อยเข้ากับเธอหน่อย
ชุดฉลองวันเกิดสินะคะ
ฟูโกะ
ฟูจัง
อ๋อ ขอโทษค่ะดันไปนึกภาพตัวเองกำลังใส่หมวกนั่นอยู่จนได้อะ
อย่าบอกว่าเธออยากได้นี่นะ
นี่ ไม่อยากได้สักนิดค่ะ
งั้นไปกันเถอะ เธอเนี่ยเด็กประถมชัดๆเลย
สลัดออกจากความคิดไม่ได้เลยค่ะฝังลากไปถึงแกนสมองเลยค่ะคุณโอคาซากิเองถ้าพวกฟูโกะไม่อยู่ก็ต้องกระเจิงเข้าใส่แน่ๆเลย
ไม่กระโจนหรอกไฟ
<laughs> ฟูโกะดีใจสุดๆเลยค่ะ
ถ้า <laughs> เธอชอบก็ดีแล้วล่ะ
เริ่มรู้สึกว่าคุณโอคาซากิชักจะไม่ใช่คนไม่ดีแล้วล่ะ
แปลว่าตลอดมาเนี่ยเธอเห็นฉันเป็นคนไม่ดีสินะ
ตอนนี้ชอบมากกว่าปลิงทะเลแล้วล่ะค่ะ
จริงดิชโย แล้วปลิงทะเลเนี่ยมันอยู่ระดับไหนล่ะเนี่ย
ฟูโกะชอบปลิงทะเลมากนะคะเพราะฉะนั้นดีใจเถอะค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยนะคะคุณโอคาซากิ
ตอนนี้ในหัวฟูโกะคงจะเป็น ไม่อยากไปอยู่กึ่งกลางพวกนั้นเลยฮะ
คุณโอคาซากิแค่ชอบพูดไม่คิดเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วเป็นคนหัวใจอบอุ่นนะคะ
หรือเขาว่า เธอเนี่ยอย่าพูดอะไรแบบนั้นเต็มปากเต็มคำนักสิ
มันน่าอายเหรอคะ
อ๋อ
ฉันกลับก่อนแล้วนะ
อะ คุณโอคาซากิ คุณโอคาซากิน้ำพุค่ะ ฟูจังน้ำพุล่ะ
อืม อืม
ดีครับ
กลับมาแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
เนาะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณพ่อ
อ๋อเปล่าเปล่าเมื่อกี้พ่อเห็นเหมือนมีเด็กผู้หญิงยืนอยู่ระหว่างพวกเธอเน่ะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว เหมือนกับลืมอะไรที่สำคัญมากๆไปอย่างนั้นแหละ ยังก็ไปหยิบผิดเอาขนมปังของโซดาเอกเข้าปากอย่างนั้นเลย เวลาแบบนี้มันต้องนี่เท่านั้น ออกไปฟาดกับพวกเด็กหัวเกรียนหน่อยดีกว่า บ้าเอ้ย
ดูคุณพ่อเจ็บปวดมากนะคะ
ยังลืมไปไม่หมดซะทีเดียว ทั้งซิโนฮาร่าแล้วก็พวกเคียว
ฉันเข้าใจค่ะ
แต่ลุงเองเขาก็ชอบเธอมากนะถึงได้ดูปวดใจขนาดนั้น
ถ้าเป็นจริงก็ดีใจค่ะ
คุณแม่คะ
<laughs> คือว่า กลับมาแล้วเหรอจ๊ะนางอิสะคุณโอคาซากิฟูโกะจัง
อ๋อ
ฮะ กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
วันนี้ที่โรงเรียนน่ะสนุกไหมจ๊ะ คืนนี้เรามาอาบน้ำด้วยกันอีกนะ นี่ฟูโกะจัง นางอิสะก็อาบน้ำด้วยกันนะ
คุณแม่คะ
แม่ <laughs> มองไม่เห็น ฟูโกะจังวันนี้แม่ไปที่โรงพยาบาลมา พอได้ยินว่าอาจารย์อิโมกิจะแต่งงานก็เลยคิดไปว่าฟูโกะจังจริงๆอาจจะเป็นน้องสาวของอาจารย์อิมุกิก็ได้
คุณซาเน่
จากนั้นเรื่องต่างๆของฟูโกะจังก็เริ่มหายไปจากหัวเหมือนกับคุณอากิโอะ ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะฟูโกะจัง
ค่ะยังอยู่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ฟูโกะจัง หนูจะอยู่ที่บ้านนี้ตลอดไปก็ได้นะ ทั้งคุณอากิโอะฉันแล้วก็นางอิสะทุกคนถือว่าฟูโกะจังนะเป็นคนหนึ่งในครอบครัวของเรานะ
ในที่สุดก็ถึงเวลานี้แล้วสินะ
ถึงตอนนี้ทั้งคุณพ่อกับคุณแม่คงจะลืมสนิทแล้วล่ะ
ไปที่โรงเรียนกันมา ฟูโกะ
เอ๊ะ
ที่บ้านฉันมีพ่ออยู่ อาจจะพาไปหอของซุโนฮาร่าก็คงจะไม่ได้นะ
団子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 大家族。やんちゃな焼き団子、優しいあん団子、みんなみんな合わせてひゃくにん家族。赤ちゃん団子はいつも幸せの中で、年寄り団子は目を細めてる。仲良し団子、手をつなぎ大きな丸い輪になるよ。街を作り団子星の上、みんなで笑い合うよ。うさぎも空で手を振って見てるでっかいお月様。嬉しいこと悲しいことも全部丸めて。
คุณโอคาซากิ
หืม
ยังจำที่ฟูโกะบอกว่าฝันถึงคุณโอคาซากิได้อยู่หรือเปล่าคะ
ฝันเหรอ
เรื่องเทศกาลปลาดาวนะคะตั้งแต่เจอคุณโอคาซากิกับคุณนางงิสะก็ฝันแบบนั้นมาตลอด เพราะทั้งคู่พาฟูโกะไปในที่ที่สนุกสนานเสมอทุกวันเลยเหมือนเป็นเทศกาลมันสนุกมากจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฟูโกะสนุกมากเลยค่ะ